เชิญผมล่วงหน้ามาเป็นระยะเวลาหลายเดือน แต่ว่าจนกระทั่งขึ้นเครื่องมาจากกรุงเทพเมื่อสักครู่ ก็ยังปรารภกับท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ ว่า ภรรยาคุณชัยวุฒิถามคุณชัยวุฒิคำถามเดียวกับภรรยาผมถามผมว่ามางานอะไร ซึ่งปรากฏว่าทั้งผมและคุณชัยวุฒิก็ตอบไม่ได้ ทราบแต่เพียงว่าเป็นงานซึ่งจัดขึ้นทุกปี เพื่อที่จะมีการฉลองหรือระลึกถึงการมีศาลบรรพบุรุษ ที่บอกว่าไม่สามารถตอบได้เพราะเราไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าเมื่อก้าวเข้ามาสู่ในงานนี้ และก็โดยเฉพาะเมื่อได้ชมนิทรรศการ แล้วก็ได้เห็นความพยายามในการ รวบรวมประวัติที่มาทั้งหลาย ก็ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่จะเรียนว่าทำไมต้องแสดงความชื่นชมยินดีก็ต้องบอกว่า
ฮะ
ถึงแม้ไม่รู้ว่าจะมางานอะไรเนี่ยก็มาด้วยความผูกพันกับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยและก็พี่น้องที่นี่
เนี่ยปีที่แรง
จริงๆคุณสาธิตนั้น
ปีที่แรง
อายุมากกว่าผมนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าเข้าการเมืองหลังผม ผมเข้าไปปี
เอาคุยมาเลยคุยเลย
35 คุณสาธิตเข้าไปปี 38 ก็เลยทำให้ผมเติบโตทางการเมืองมากกว่าคุณสาธิตหน่อย
ไอ้นี่ คุยมาเลย
แล้วก็ ผมไปมีโอกาสได้มีโอกาส
อภิสิทธิ์นะ
ทำงานในฐานะรัฐมนตรีในปีพ.ศ. 2540 เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อภิสิทธิ์มาภาษาอังกฤษ
ผมก็ได้เลือกคุณสาธิตมาทำงานเป็นเลขาของรัฐมนตรี
ว่าปรือบ้าง
หลายคนไม่ทราบนะครับหลายคนนึกว่าที่คุณสาธิตไปเป็นเนี่ย เพราะว่าท่านอดีตนายกชวนให้ไปเป็น ที่จริงไม่ใช่
อ๋อ
ผมเป็นคนเลือกเอง แล้วถามว่าทำไมผมเลือก
ไม่ใช่คนเขียน
ก็เพราะว่าเห็นหน่วยก้านของคุณสาธิต
ไม่ใช่รู้ว่าเคย
ที่ทำหน้าที่เป็นสส มาก่อนหน้านั้น2 สมัยแล้ว
โลกคนใจ
เป็นคนที่ มีความเฉียบคม
โลกที่พอใจ
ในเรื่องของการจับประเด็นเข้าใจปัญหาต่างๆของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี
คนใจมาคน
และสามารถนำเสนอ
เรียกนิ้ว เรียกนิ้ว
ให้เกิดความเข้าใจ
เรียกนิ้ว
ได้เป็นอย่างดีด้วย
ครับ
และก็แน่นอนที่สุดเมื่อผมมีโอกาสไปเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้ ให้คุณสาธิตนั้นไปทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยว ผมตัวต้องว่า
และงานที่ผมคิดว่าคุณสาธิต ทำได้ดีมากๆเป็นที่กล่าวขานจวบจนถึงทุกวันนี้ก็คือการประสานงานกับภาคประชาชนในภาคส่วนต่างๆเพื่อแก้ปัญหาของประชาชนจะเป็นเรื่องที่ทำกินจะเป็นเรื่องการไม่ได้รับความเป็นธรรมสวัสดิการอะไรก็ตามคุณสาธิตสามารถที่จะประสานงานสื่อสาร ใช้เหตุใช้ผลในการนำปัญหาเหล่านั้นมาแก้ไขโดยไม่ให้เสียหลักการของการบริหารราชการแผ่นดินได้เป็นอย่างดี แต่ว่างานสำคัญอีกงานหนึ่งซึ่ง โดยทั่วไปก็ไม่มีใครทราบหรอกครับ ผมมอบหมายให้คุณสาธิตช่วยดูบันทึกการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกนัด เพราะคุณสาธิตเป็นคนละเอียด และมีความแตกฉานอย่างมากในเรื่องของภาษา ซึ่งทำให้การบันทึก เป็นไปอย่างแม่นยำรัดกุมนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเรื่องแบบนี้ถ้าไม่ระมัดระวังผิดพลาดไปแม้แต่เพียงนิดเดียว อาจหมายถึงสิ่งที่ถูกมองว่าไม่ชอบธรรมผิดกฎหมาย ต่างๆนานา ยิ่งรู้จักคุณสาธิต ก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณสาธิตเป็นคนให้ความสำคัญ ไม่ใช่กับเรื่องภาษาอย่างเดียวแต่เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของประวัติศาสตร์ อ่านหนังสือเยอะมาก นะครับผมแซวคุณสาธิตทุกปีนะครับที่กรุงเทพเขาจะจัดสัปดาห์หนังสือ เมื่อก่อนก็เดี๋ยวนี้ก็ยังจัดที่ ซื้อหนังสือเนี่ยกองหนังสือสูงกว่าตัวท่าน ผมไม่รู้อ่านหรือเปล่านะครับแต่ว่าเป็นที่ทราบกันดีเลยว่าไม่มีพลาดทุกปี นะครับ แล้วก็มาเห็นวันนี้ยิ่งเข้าใจ ก็คือว่าคุณสาธิตสนใจในเรื่องของที่ไปที่มาของทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องของรากเหง้าของตัวเองและตระกูล สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในยุคปัจจุบันหลายคนมองข้าม สิ่งเหล่านี้ไป แต่การที่เราตระหนักเสมอในเรื่องของรากเหง้า มีความภาคภูมิใจเข้าใจในที่มาของตัวเรา และ ให้ความสำคัญกับการสืบสาน เรื่องต่างๆขออนุญาตไม่ใช้คำว่าสืบสันดาน สืบสานในเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความหมายอย่างมาก ประการหนึ่งเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า เราทุกคนเนี่ยมีที่มาที่ไป และมีความสำคัญกับพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายวงตระกูล และพอเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราจะยิ่งให้ความสำคัญกับการมีชื่อเสียงที่ดีของวงตระกูล เป็นเครื่องเตือนใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันไม่ได้มีผลกระทบกับตัวเราเท่านั้น แต่หมายถึงชื่อเสียงวงตระกูลไปด้วย วันนี้ผมก็ได้เห็นความภาคภูมิใจที่บรรพบุรุษ นะครับตั้งแต่ในประเทศจีนนะครับในราชวงศ์ซ่งก็ทำหน้าที่สำคัญ จน ได้รับทั้งที่ดินยศต่างๆนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะมาแสดงความยินดีนะครับในโอกาสครบ 60 ปีของศาลบรรพบุรุษ แล้วก็ดีใจที่เห็นความเหนียวแน่นความแน่นแฟ้นของคนในตระกูลนี้ซึ่งมาร่วมงานกันรวมทั้งพี่น้องที่มากันอย่างคับคั่ง แล้วก็หวังว่า ในตระกูลนี้ก็จะมีคนที่มาสืบสานในการทำสิ่งดีๆในการทำงานรับใช้บ้านเมือง ของตนต่อไปอย่างที่คุณสาธิตได้ทำมาเป็นอย่างดีก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมอีกครั้งหนึ่งและก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับขอบคุณครับ
ได้มาเจอคนประชาธิปัตย์แล้วมีความอบอุ่นหายคิดถึงกันบ้างไหม
จริงๆเรา
ครับ
กับพี่น้องที่นี่ก็ผูกพันกันมานานนะครับความผูกพันก็เหมือนเดิม ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ครับอยากมีคำถามสุดท้ายครับ กับคนประชาธิปัตย์เก่าๆที่เขาเรียกร้องว่าอยากให้คนมีอุดมการณ์เดียวกัน
ยืนไว้เลยเดี๋ยว
มีการฟื้นไปตั้งพรรคใหม่ตรงนี้ท่านมองยังไงบ้างครับความเหมาะสมสถานการณ์
คือผมให้กำลังใจทุกคนนะครับแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งอุดมการณ์ที่ แท้จริงที่ถูกต้อง ก็จะต้องกลับมาเป็นหลักสำคัญให้กับบ้านเมือง
สถานการณ์ในยามนี้ถึงเวลาที่จะต้องมีการปรึกษากันบ้างหรือยัง
วันนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ท่านยืนนี่ก่อน